อืม กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะหรือว่า ผู้ใดสิกินกับข้าวเหนียวก็ได้จ้ะ แซ่บ ใส่ผักกะหล่ำดาว มีกุ้งนำจ้ะ อืมกุ้ง อืม อืม แซ่บ ร้อน อืม รสชาติได้พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่น ค่ะมื้อนี้นัทสิมาเฮ็ดแกงส้มเนาะจ้ะเอ่อเครื่องปรุงมีหยังไปเบิ่งกันเลยจ้ะเครื่องปรุงก็จะมีกุ้งสดจ้ะ ถั่วลันเตาจ้ะ เอ่อผักกะหล่ำดาวจ้ะ กะหล่ำดอกจ้ะ ถั่วฝักสั้นจ้ะ รสดี ผงชูรส ปลากระป๋องนัดใส่ป๋องใหญ่จ้ะ อ่านัดโขลกปลากระป๋องเนื้อปลากระป๋องกับน้ำพริกแกงส้มเข้ากันจ้ะ นัดตำเข้ากันเรียบร้อยแล้วจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำมะขามเปียกจ้ะ น้ำปลา น้ำตาลทราย นัดใส่ของอันนี้เนาะจ้ะน้ำพริกแกงส้มของ ตรานี่เนาะจ้ะตราแม่สีน้ำพริกแกงส้ม แล้วก็ เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดกันเลยจ้ะเฮ็ดแบบสไตล์ต่างแดนตามสไตล์นัดเนาะจ้ะ เฮาไปเฮ็ดกันเลยจ้า แล้วนัดสิเทเครื่องแกงส้มลงไป นัดสิเฮ็ดแบบน้ำนัวๆเลยจ้ะ นะจ๊ะ นัวคักจ้ะ นัวเนื้อปลากระป๋อง <laughs> เดี๋ยวค่อยเติมน้ำ จ้ะ แล้วน่าจะเติมน้ำจ้ะ ว่ามันข้นไปเดี๋ยวสิไหม้เนาะจ้ะ เติมน้ำ ส่ำนี้เลยจ้ะเอาแบบข้นๆ อันนี้ก็รอให้เดือดก่อนจ้ะจั่งค่อยเอาผักใส่จ้ะ จ้าตอนนี้น้ำกระเดือดแล้วจ้ะ Natta กะสิ ใส่ผักลงไปจ้ะ Natta กะสิใส่กะหล่ำดาวลงไปก่อนเนาะจ้ะ กะหล่ำดาว คิดว่าจะผักใส่ผักหยังก็ได้ที่เราต้องการ เราอยากกินแบบใดเราก็ดัดแปลงเอา ปรุงเอาเนาะจ้ะ กะหล่ำดาวแล้วก็ กะหล่ำดอกจ้ะ ใส่กะหล่ำดอก น้ำข้นๆเลยจ้ะ หอมหอมจ้ะ บ่รู้ว่าเพื่อนบ้านสิหอมคือเราบ่เนาะจ้ะ ฝรั่งเขาเจ้าก็สิว่าเหม็นซะละจ้ะ <laughs> หอมแท้พี่น้อง Natta ก็สิใส่ถั่วฝักสั้น ส่วน ส่วนผักถั่วลันเตานะพันใส่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันสุกไว แล้วน่ะสิใส่ทีหลังก่อนสิใส่กุ้งสดจ้ะ บัดนี้ก็ปรุงเลยจ้ะ เราสิปรุงหยังแหน่ น้ำมะขามเปียกจ้ะ น่ะใส่เบิดเลย เน้นเปรี้ยวหวานนิดๆนะจ้ะ บ่รู้ว่าสิเปรี้ยวพอหรือบ่นะอาจสิใส่เพิ่ม ถ้าบ่เดี๋ยวต้องลองชิมจ้ะ น้ำมะขามเปียกใส่แล้วก็น้ำปลาจ้ะ กะเอาจ้ะ ปรุงตามใจชอบจ้ะ ผงชูรสนิดหน่อยจ้ะ บ่มักก็บ่ต้องใส่ มักก็ใส่ แล้วแต่ตามใจชอบจ้ะ ปรุงตามใจชอบ รสดีผู้ใดมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ต้องใส่นะ ก็สิใส่จักหน่อยหนึ่ง น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ แค่นี้ก่อนจ้ะ ใส่แค่นี้ก่อน คนๆจ้ะบัดนี้ กินผู้เดียวเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าบ่ได้กินมื้อเดียวจ้ะ เก็บใส่กระปุกไว้ ถ้าแช่ช่องฟรีซไว้แล้วก็ยามอยากเราก็มาอุ่นกินอีกรอบจ้ะ เดี๋ยวนะลองชิมน้ำก่อนนะจ๊ะว่ารสชาติเป็นจั่งใด ความเปรี้ยว นัดว่านัดต้องการเปรี้ยวมากกว่านี้ ผู้ใดจะใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่ม หรือว่าต้องการบีบบักนาวใส่ก็ได้จ้ะ แต่ว่านัดจะบ่บีบบักนาวใส่ นัดสิใส่แต่น้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะ นี่ใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่ม แล้วก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกจักหน่อยจ้ะ จ้า นัดก็สิเพิ่มน้ำมะขามเปียกอีกประมาณนี้เนาะค่ะ นัดมักเปรี้ยวๆจ้ะ แซ่บดี ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งรอให้ผักกะหล่ำดาวสุกก่อนจ้ะ แล้วจั่งค่อยมาใส่กุ้งใส่ถั่ว เอ่อ ผักถั่วลันเตาจ้ะ โอเคจ้ะ บัดนี้เราก็สิมาใส่ เอ่อ กุ้งเนาะจ้ะ ผักเริ่มได้ที่แล้วเราก็สิมาใส่กุ้งสดจ้ะ มือหนึ่งถือกล้องนำเด้อจ้ะ ก็เลยนัดบ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องจ้ะ มีอยู่จ้ะ แต่ว่าหั้งบ่ได้เอามาตั้ง ใส่กุ้งบ่หลายดอกจ้ะ บัดนี้ก็ใส่อันเนี้ย ผักถั่วลันเตาลงไป เน้นผักจ้ะ กับความนัว มันจั่งแซ่บจ้ะ เต็มกระทะพอดีจ้ะ กินผู้เดียว <laughs> คือว่านัดเฮ็ดเนี่ยแบ่งกินเด้อจ้ะ บ่แม่นว่ากินแบบเฮ็ดหลายแล้วกินหลาย บ่แม่น บ่แม่นแบบนั้นเด้อจ้ะ นัดก็สิแบ่งใส่กระปุกไว้แล้วก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ ถ้ากินมื้อหลังยามคิดอยากก็ เราก็บ่ต้องเฮ็ด เราก็เอาออกมาอุ่นกินจ้ะ เป็นการถนอมอาหารได้อีกจ้ะ เวลาเราเฮ็ดงานเมื่อยๆมาจ้ะ ยามคิดอยากก็มาอุ่นกินจ้ะ ง่ายสะดวกดีจ้ะ ข้นๆเลยจ้ะ แกงส้ม จ้า แกงส้มปลากระป๋องใส่กุ้ง เรียบร้อยแล้วจ้ะ นัดก็ใส่ผักเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันสดๆเลยเนาะจ้ะว่าสิแซ่บบ่จ้ะ ฝีมือเจ้าของเอง ใส่ผักหลายอย่างจ้ะ แล้วก็มีกุ้งนำจ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวซดน้ำก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันสิลวกปาก ชิมให้เบิ่ง ก่อนสินัดสิไปกินข้าว อืม แซ่บ ข้น จะมีเอ่อความเปรี้ยว อมหวานแต่ว่าบ่หวานมาก หวานนิดๆนะจ๊ะ แล้วก็มีความเค็มหน่อยๆแล้วก็มีความข้นของเนื้อปลากระป๋องนะจ๊ะ เพราะว่านัดโขลกใส่กับน้ำพริกแกงส้มจ้ะ แล้วเราก็ปรุงเครื่องนิดหน่อย ตามใจชอบค่ะ ผู้ใดมักหวานน้อยมักหวานหลายก็ปรุงตามใจชอบ อืม กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะหรือว่าผู้ใดสิกินกับข้าวเหนียวก็ได้จ้ะ แซ่บ ใส่ผักกะหล่ำดาว มีกุ้งนำจ้ะ อืม กุ้ง อืม อืม แซ่บ ร้อน อืม รสชาติได้พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อจ้ะข้นดี น้ำยาปลากระป๋อง ร้อนควันออกทวนๆอยู่ น่าสิไปกินกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะ จั่งใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งให้ Natta แหน่เด้อค่ะสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวต้องขอกินอีกค่ะ เพราะว่ากำลังแซ่บเดี๋ยวสิไปกินกับข้าวต่อจ้ะ อืม อืม น้องหมาก็หิวนำ อืม น้องหมาอยากกินนำแกงส้ม ไปแล้วจ้ะ